สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจทำการเกษตรทุกท่านนะครับ ในวันนี้จะพาทุกท่านมาดูในเรื่องของการ ตัดกิ่งฝรั่งนะครับ หลังจากที่เราตอนเสร็จแล้วนะครับ ว่าเราจะตัดได้ตอนไหนดูได้อย่างไรว่า ฝรั่งที่เราตอนเนี่ย ดูได้อย่างไรว่าฝรั่งที่เราตอนเนี่ย พอที่จะตัดกิ่งลงไปชำได้แล้วนะครับ อันนี้นะครับตามภาพนี้เป็นฝรั่งกิ่งตอนของฝรั่งแตงโมนะครับ ซึ่ง ผมตอนไว้ประมาณสักเดือนกว่าเกือบ2 เดือนแล้วแหละนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งแตงโมนะครับ ที่ผม ตอนกิ่งไว้ครับ แต่ไม่ใช่กิ่งฝรั่งแตงโมโดยตรงนะครับแต่คือผมนำกิ่งฝรั่ง แตงโมเนี่ยมาเสียบยอดกับกิ่งของฝรั่งกิมจูนะครับ เพราะว่าฝรั่ง แตงโมนี่ออกรากยากนะครับ อันนี้นะครับเป็นรอยต่อของการเสียบยอดนะครับ อันนี้เป็นกิ่งฝรั่งแตงโม แล้วก็ด้านล่างเป็นกิ่งฝรั่งกิมจูนะครับ ด้านล่างเนี่ยผมจะตอนตรงกิ่งฝรั่งกิมจูเนื่องจากว่าฝรั่งกิมจูนี่ออกรากง่ายนะครับ ผมก็ตอนไว้ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเปิดว่าตุ้มแห้งนะครับก็รากก็เลยออกช้าไปหน่อย รากลักษณะนี้นะครับ ผมจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ถ้าเป็นรากลักษณะนี้นะครับ สังเกตดูรากเส้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลอ่อน แล้วก็จะมีรากแขนงเล็กๆออกมาแบบนี้นะครับ แบบนี้สามารถตัดได้แล้ว เนื่องจากว่ารากที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นรากที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะอาจจะดูรากไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแบบนี้ก็สามารถตัดได้แล้วนะครับ ดูอีกแบบนึงนะครับตัวนี้ ก็เป็นรากสีน้ำตาลแบบนี้แล้วนะครับ แต่ว่ารากก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าตัดแบบนี้นะครับ ก็สามารถตัดได้เนื่องจากว่า รากเขาก็แก่พอที่จะตัดแล้วก็ชำได้นะครับ ถ้าแบบนี้ก็รอดนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นรากอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็น รากเส้นใหญ่แล้วก็มีรากฝอยออกมานะครับ รากเส้นเล็กๆเนี่ยครับเตรียมตามที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย แบบนี้ก็สามารถตัดได้แล้วนะครับ เป็นที่เป็นกิ่งตอน ครับ แต่กรณีที่รากเยอะก็จริงครับ แต่ว่ารากยังขาวๆอยู่เนี่ยก็ยังไม่เหมาะที่จะตัดลงมาชำเนื่องจากว่ารากเขาเนี่ยยังไม่แข็งแรงพอที่จะ หาอาหารได้เอง ยังเจริญไม่เต็มที่นะครับ ก็ยังไม่สมควรตัดมาชำนะครับ เพราะว่าถ้าตัดมาชำเนี่ยเขาก็จะมีระยะพักตัวของเขาในช่วงหนึ่งนะครับ ซึ่งรากขาวๆเนี่ยเขายังต้องใช้น้ำเลี้ยงจาก กิ่งเดิมของเขาอยู่นะครับ กิ่งที่เราตอนเนี่ยนะครับก็ยังต้องใช้น้ำเลี้ยงอยู่นะครับ ซึ่ง ปกติรากเนี่ยเขาจะมาหาอาหารเพื่อเลี้ยงลำต้นนะครับ ถ้าหากเขายังไม่แข็งแรงพอเนี่ย เวลาเราตัดลงไปชำเนี่ยก็จะทำให้การเจริญเติบโตของกิ่งนั้นชะงักไปช่วงระยะหนึ่งครับ หลังจากที่เขา ตั้งตัวได้นะครับ แต่อาจจะนานหน่อยเนี่ยเขาก็ จะค่อยแตกตาแล้วก็แตกใบออกมาใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นรากลักษณะที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับชำไม่นานนะครับ ถ้าจะลงปลูกเนี่ยก็เอาไปชำไว้ประมาณสัก2 สัปดาห์เนี่ยก็ลงปลูกได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าจะชำขายเนี่ยก็ประมาณสัก1 เดือนนะครับ ก็สามารถขายได้แล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเพียงเท่านี้นะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ร่ำรวยมีเงินทองทุกท่านทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ